ปึ๊ด เอาลงไปแล้วลงไปแล้วหายใจแล้วลงไปแล้ว เฮ้ยแล้วครับท่านอะไรวะเนี่ยแถวเนี้ย อะไรวะเนี่ยครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาลงไอเนี่ยลงเบ็ดปักนะครับแล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ลูกปลากระดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะลงเบ็ดโฟมด้วยนะครับมันก็จะเป็นเบ็ดโฟมหรือเบ็ดผูกนั่นแหละอันนั้นผมให้ลุงของแฟนเขาเดินไปลงตรงนู้นแล้วนะก็จะมาหาลูกปลาเกี่ยวก่อนนะครับก็ใช้เป็นลูกปลากระดีตัวย่อมๆนะไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับเดี๋ยวขูดไอ้นี่ก่อน เกี่ยว ปึ๊ด โอ้โหฟ้าร้องด้วยไปไปลงเบ็ดกัน มันจะแข็งไหมเนี่ยเพราะว่าเพิ่งไปดักมาเมื่อเช้าเลยนะครับจริงๆมันต้องขังไว้นะมันถึงจะแข็งนะครับปลากระดีเนี่ย แต่ว่ามันก็พอวิ่งได้ช่างมันเถอะ <laughs> รีบไป โอ้ยจะทันไหมเนาะเนี่ยฝนจะตกแล้วนะครับวันนี้มันเป็นวันสงกรานต์นะครับเนี่ยโอเคครับยังไงเดี๋ยวผมจะไปช่วยลุงของแฟนเขาลงเบ็ดตรงนู้นนะครับไอ้ตรงหมายที่ว่าเจองูครั้งที่แล้วอ่ะแล้วก็มันเป็นหมายที่ผมเนี่ยไม่กล้ามาคนเดียวกลางคืนจริงนะว่ามันอึมครึมนะครับถ้าเป็นกลางทุ่งปกติเนี่ยพอเดินได้นะครับ มาเดี๋ยวมายามเบ็ดรอบแรกกันช่วงหัวค่ำ ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณกี่ทุ่มแล้วนะไทย สองทุ่มครึ่งนะ พกไม้อายสิทธิ์มาด้วยครับไม้กันงูเอาไปเคาะ <laughs> เดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่ต้นทางไปเลยตรงนี้ ลงเบ็ดโฟมไว้อันนึงสายตึง ไม่รู้ว่าอะไรลากไป ตึงไม่เยอะเท่าไหร่นะไทย โอ้เหยื่อหมดเอาเหยื่อมาปะเนี่ย
ไม่ได้มา
ไม่ได้เอามาก็ทิ้งไว้เลย <laughs> เปล่า เคาะไป ตามทางอย่างน้อยก็พอช่วยได้
ขวามือไป รูดเบ็ดแล้วเปลี่ยนเหยื่อมันก็มุบลงแล้วก็เลื้อย
ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย เหมือน โอ้ยอยู่นะไทย ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาช่อนเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ย มองเป็นปลาไหลได้ไงวะ <laughs> ตอนแรกคิดว่ามองเป็นปลาไหล โอ้ผ่านเข้าไปอ้อมนู่นเลยเดี๋ยวก่อนนี้ลากมันออกมาก่อน ออกมาแล้ว มาแล้ว <laughs> แต้มแรกคืนนี้ ฮืด โอ้สมส่วนอยู่ตัวเป็นศอกเนี่ย แต่ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่แค่สมส่วนเฉยๆอ้าวครีม
ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่
โอเค มา ใส่เหยื่อไว้ใหม่แต้มแรกมาแล้ว ไวหน่อยวันนี้ <laughs> อันนี้อ่ะ อันนี้เป็นยังไง ตัวเย่แล้วเดี๋ยวมาเปลี่ยน อ้าว ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย อุ้ย นี่มีปลาหมอด้วยเมื่อกี้ว่ายผ่านเหยื่อไม่อยู่ ไปค่อยมาใส่ โอ้ย กลับขวดก่อน ขวดไว้นี่ ตรงนี้ เบ็ดโฟมเบ็ดผูกโอ้แม่งลกขี้ผายปลายสายอยู่ไหนตึงว่ะตึงอะไรไม่รู้ โอ้โห โธ่ มาแล้วสุดท้ายหน่วงผักโอเค รู้เรื่อง ปล่อยไม่ได้ขี้เกียจเก็บโอ้โหคำตั้งนานเดี๋ยวก็จะไล่เปลี่ยนเหยื่อที่ว่ามันตุยนะครับพวกปลากระดีเนี่ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน เพราะว่าขามาเมื่อกี้ เปลี่ยนเหยื่อไปแล้วนะครับเผื่อมันกินตามตูดนะอันนี้ก็ยังอยู่นิ่งไม่ใช่ตุยแล้วอ่ะยัง นี่ก็ยังไม่น่ามีตามตูด นี่ก็ยัง โอ้โห น้าไทย ปลาไหลตัวเบ้อเริ่มเลย เนี่ย ติดแล้วอ่ะมันกินกระดี
โอ้โหบอกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่มันนอนมันนอนไม่ใช่มันกินกระดีมันนอนงูหรือปลาไหลอ่ะ เล็งดี
หลบไปแล้ว
งู เฮ้ยปลาไหลนี่หว่าหัวมันบิดเนี่ยไง
เอ้ยปลาไหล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 
แล้ว ทำไมไม่หนีเราอ่ะ
มันไม่หนีหรอก
โอ้โหเขี้ยตัวเป็นโลเนี่ย
ไม่ใช่ปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยไปก่อนไปก่อนทำไงอ่ะเราไม่มีเบ็ดโฟมมา
ก็ดีมันกิน
แล้วทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมันโดดเลยแหละ
เอาไงดีวะ ถ้าอยากได้คิดว่ายังไงมันก็ดูด
เดี๋ยวมันเฝ้ามันกินจะได้แหละ
หรือว่าเราจะเอาที่เหลือมาผูกตรงนี้ดีกว่า ถ้ามาผูกก็เสร็จเลยนะ
ไหน
ไปเอาตรงบึงบัวมาผูกดีกว่าที่เหยื่อมันยังอยู่อ่ะ
ไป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 
อย่างนั้นน่าจะง่ายกว่าใจเย็นแป๊บนึง ใจเย็นเอาจับ ปึ๊บกบหรือเขียด
โอ้โหใช้ได้ลูกกบลูกเขียดอะไรเงี้ยนะ
โอ้โห เยี่ยวปี๊ดเลยอ่ะ กินไม่ได้มันอย่างเงี้ย
โอ้โหมันชอบเลย
เอาเกี่ยวอะไรเกี่ยวโฟม
ไปที่ไปไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยเกี่ยวเบ็ดนั่นแหละ
แล้วมันจะติดเหรอเกี่ยวกับเบ็ดปักอ่ะ
ติด ติดติดติด
หย่อนไว้เหรอ
เคยเกี่ยวอยู่
อะไรก็ไป สุดท้ายก็ เดินกลับมาเล่นปลาไหล เพราะว่าจับเขียดได้ เดี๋ยวจะดูซิมันจะกินไหมนะครับ เมื่อกี้แม่งไม่หนีด้วยเฮียโคตรเชื่อง <laughs> เชื่องจัด นู่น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 อันนู้น
ดูดีดูดี อยู่ก็
ขอดูอีกทีแล้วกัน เฮียแปลกเว้ยไม่หนีด้วยวะ หัวหลิมออกมาเลยอะดูดิ หัวไทย มันลอยหัวอยู่นะ ยังอยู่ เฮียหัวเบ้อเริ่มเอาไงเดียหย่อนสดแม่งดูดิเข้าปากไหมก็ดียังว่าอยู่เอ้า ไอ้นี่ก็มึนมึนเว้ยไม่หนีด้วยปลาไหลดูดิเอามือจับอยู่ไหมเนี่ย
อยู่
ฮะ
ลองดิ
เฮ้ยกัดปะเนี่ย
ก็ฟ้าคอดิ
คว้าคอเลยเหรอ เอา
โหมันลื่น
จับมือเปล่านี่นะลองดูได้วะไอ้เหี้ยครั้งแรกในชีวิตจับปลาไหลมือเปล่าลองดูดิ เอาไงดีวะคว้าเลยนะ
เออค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆไม่ใช่หรอก
แล้วมันจะพันแขนผมมาดิ เอาไว้เหี้ย เอา ไอ้เหี้ยเอาไอ้หลุดไอ้เวนเอ้ยลื่น
โอ้ย เอาเหยื่อวะ
ไอ้ชิบหาย
เปลี่ยน
โอ้จับปลาไหลมือเปล่ามันยากแบบนี้เอากระดี่เปลี่ยนเลย เขียดมามันลื่นว่ะถ้ามีถุงมือไม่แน่นะ
ใช่
เอาเกี่ยว นี่ไว้ แปลกชิบหายเลยว่ะแล้วไม่กลัวด้วยนะ ตลกดีว่ะเฮ้ยแล้วท้ายมาเปลี่ยนเหยื่อนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้มี3อันเนี่ยเพราะว่าตอนมาดูรอบแรกมันตุยด้วยแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยดูให้ครบก่อน จะได้ หยิบมาเปลี่ยนทีเดียวเลย ทางนี้ไม่ได้ลง เฮ้ยน้าไทยไอ้เหี้ยติด ติดแล้วน่ะ
ไปสิ
ติด
อย่างเงี้ย
แป๊บนึง ตอนมาดูรอบแรกไม่ติดไอ้เหี้ย
อันเป็นเปียกเลย
พอจะมาเปลี่ยนเบ็ดติด อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
โอ้ใหญ่เว้ย
อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนดิมันพันนี่เปล่า ไม้เนี่ย โอ้โห โอ้ยดึงก่อนดิ เฮ้ย พันอะไรเนี่ยอุ้ยตัวเบิ่มเลยปากเบิ่มเลย
ตัวใหญ่ดิ
ไม่ค่อยโตหรอกแต่ใช้ได้ มา เอ้ย โอ้โหเอ้ย เอา
โอ้โหว่ามันใหญ่เหรอนี่
โอ้โหอ้วนอ้วนอ้วน มา
เดี๋ยวไปเอาสวิงก่อน
อุ้ยเป็นแผลอะ
ฮะ โอ้โห
โดนอะไรอ่ะ
รอยฟันนี่
ฟันอะไรอ่ะ
รอยฟันนี่รอยพวกฟันนี่
เฮ้ย ไม่ใช่มั้งหรือว่ามันสีกับไม้มันเป็นแผลเลยค่ะ ไม่เป็นไรของกินอย่าคิดมากนะเดี๋ยวไปดูนี้ก่อน เฮ้ยติดเหมือนกัน นะไทย เอาไปนู่นละ ไปอยู่ตรงมอไซค์ละ เมื่อกี้เดินมาดูรอบแรกไม่ติด ไม่ตุยหรอกเพราะว่าเพิ่งกินแน่นอน เอาไอ้เหี้ย ทำไมแข็งไวจังวะเมื่อกี้ที่มาดูตรงนี้รอบแรก ยังไงวะเนี่ย
สองตัวเลยเหรอ
เขาลงไว้3คันไง ตรงไอ้ท่อพญานาคอันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งทำไมนี่มันตายตอนแล้วมาเดินรอบแรกทำไม
รอบแรกเอาเดียวอะ
ไม่มีนะ หรือว่าผมเมาวะ ไอ้เหี้ยกูเมาหรือเปล่ายังไม่เห็นว่าปลามันติด ที่เดินมาดูตอนแรก แข็งแล้ว แต่เป็นไซส์ป๊อกไง แล้วเหมือนตุยนานแล้วด้วยแข็งเลยเนี่ยจับแน่นๆเลย
ตัวมันยัง
เดี๋ยวเอาครีมก่อนก็ได้ไม่ต้องใช้ก็ได้ครีมเอาปลดเลย เฮ้ยผมงงมากเลยนะปักไว้ใหม่เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าจะต้องมาดูอีกรอบนะ โอเคไหมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ย ไปโอเคครับเดี๋ยวมายามเบ็ดตอนเช้าอีกรอบนะ อันนี้อุ้ยยังวิ่งอยู่เลย กลับมาคืนก็ได้ไป3แต้มแล้วนะครับไม่รู้ว่า เช้านี้ จะได้เพิ่มอีกไหมนะ ไอ้ตรงปลาไหลตรงเนี้ยเมื่อคืนเนี้ย โอ้ น้าไทยเขียดยังอยู่เลย มันดิ้นขึ้นมาบนเนี้ย ไอ้ปลาไหลตัวเมื่อคืนใส่ มีไปแล้วมั้งเตลิดเปิดเปิงไปแล้วมั้ง มันปีนได้ เขียดตัวนี้ อันนี้ลาว อันนี้ลาวเป็นไง เขี่ย เอา โดนกัดสะบัดขึ้นมาบนยอดไม้เนี่ย ไม่มีเหยื่อแล้ว <laughs> ไป โอ้จะฟาวไหมนี่เช้านี้ เมื่อคืนได้ไป3แต้มเอง อันนั้นนะ งองอแปลกๆงองอแปลกๆอยู่หรือไม่ ไม่หือไม่อือด้วย อ้าว อีกแล้วครับท่าน หลุดที่ไหนเล่าดูหัวดิ โอ้โหดียังเหลือครึ่งตัวไว้ให้นี่ โห เชี่ยตัวโคตรใหญ่อะตัวเนี้ย เนี่ย ดูดิ อีกแล้วครับท่านอะไรวะเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ย
โอ้โห
นี่คือหัวนะหูปลาไข่ด้วยมีไข่มันกัดไข่ขาดครึ่งไปเลยเนี่ยดูหัวนะนี่
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
แล้วเพิ่งกัดด้วยนะตายังใสอยู่เลยน่ะ
ใช่ตาใสอยู่นะเนี่ย
เพิ่งกัด
โอ้โห สงสัยเราต้องเอามันจริงๆนั่นแหละเอาอะไรปลาหมอใช่ไหม
นี่เหรอมานี่เลยตรงนี้เลย
ปลาหมอเกี่ยวหลังเบ็ดผมทำไว้แล้ว3 อัน ไปทางเอาปะเนี่ย
เอาดิโอ้โหไม่เอาได้ไงเรายังไม่เน่าเนาะ
เอา <laughs> เอาแค่นี้ก็ยังดีวะโครงการคนละครึ่งแม่งยังไม่หมด <laughs> ไม่หมดโปรโมชั่นอีกสัตว์เอ้ย กูจะไทยเสียวนี่เคี้ยวหน้าผม
เฮ้ยแค่นี้ก็แก้มเหล้าได้แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งแน่นอนจริงเลยเหี้ยแล้วมันจะใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยขนาดตัวเป็นโลกว่าเนี่ย
มันขาดอ่ะ ไม่ใช่เฮงหรอกชะโดกัดทีเดียวขาดไปเลยเนี่ยเฮ้ยคูน้ำน้อยๆอย่างเงี้ยอีกแล้ว
ชะโดนี่ โอ้โห
<laughs> โหดจัด
สุดยอดโอเคเลยนะ
ใช่ เนี่ยคูน้ำเล็กๆแค่นี้เห็นไหม แม่งผมโดนหลายทีนะเนี่ยน่าจะเป็นทีที่3แล้วมั้ง ตอนนั้นมากับน้าไทยก็ทีหนึ่งใช่ไหมด้วยกัน2ทีแล้วเนี่ยขาดครึ่งเนี่ยแล้วผมตอนนั้นมาคนเดียว
แล้วกัดไปครึ่งตัวเลยนะ
โดนโครงการคนละครึ่งอีกแล้วครับท่าน โครงการคนละครึ่งอีกแล้วครับท่านแล้วอันนี้อะไรอุ้ยโยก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  เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยิ่งโยกยิ่งตึงยิ่งโยกยิ่งตึง แล้วก่อนนะยิ่งโยกยิ่งโยก <laughs> ยิ่งโยกยิ่งตึงไว้ ปะโถ3 ขีด <laughs> นึกว่าใหญ่เพิ่งกินนะ
เครื่องกิน
แต่ไม่ผอมสมส่วนด้วย ครีมปะครีมดีกว่าง่ายดี จับนี่ไปให้ <laughs> ลองเอามันจริงๆซะแล้วล่ะชะโดเนี่ยเราก็เคยลองแล้วนะชะโดนี่แต่ว่าไม่ติด เหยื่อแค่หายไปเฉย ตรงนี้ มาไทย ตึง วางคู่กันอันนี้ไม่มีอาการแต่อันนี้ตึงๆแน่เนี่ยอันเนี้ย ตึงๆมา โอ้โห โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นไอทิศ ดึงก่อนอึบ ปลาเค็มน้อย ก่อนนะ โอ้ มา <laughs> อันนี้ไซส์ปล็อก อุ้ย แกะง่ายหน่อย ยังหมานอยู่นะ ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่เหลือเบ็ดโฟมอีกกี่หลังนะ 2-3 หลังนะไทย ไม่รู้จับไม่ได้ดูช่องเอา โอ้โหทำไมโฟมมันเละอย่างนั้นวะน่ะโฟมมันเละเนี่ยเหมือนโดนดึง ผมจำได้ว่ามัดไว้ดีมากเลยนะ เหมือนมันดิ้นเนี่ย มันดิ้นจนแบบโฟมแตกเลยอ่ะ ใช่เนี่ยเห็นปะเป็นเศษโฟมเนี่ย แล้ว ปลายสายอยู่ไหนอะไรยังไงอ่ะต้องรื้อละมีดมาเฮ้ยถ้าดิ้นโฟมแตกขนาดนี้ก็ น่าจะเป็นปลาไหลนะผมว่านะถ้าปลาช่อนคงไม่ดิ้นจนโฟมแตกงี้หรอก อ้าว แม่เจอแล้วไม่ติดเนี่ย ปลายเบ็ดมันอยู่เกี่ยวอยู่กับย่างนี้ โหแต่มันดิ้นขนาดหนักเลยเนี่ย ดิ้นจนโฟมแตกเลย ทั้งมันโอเคครับก็กับไฟนี้รวมกับเมื่อคืนนะก็ได้ทั้งหมด กี่แต้มวะนะไทย
หก
6ป่ะ
หก
เมื่อคืน3แล้วก็เช้านี้อีก3ไม่ถึง6เลยมันมีนี่ด้วย5 แต้มครึ่งสรุปเลยแล้วกัน5 แต้มครึ่ง <laughs> ประมาณนี้นะไม่ใช่6นะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันรอบนึงต้องเอาแน่นะใช่ไหมตอนนี้เราต้องเล่นตัวใหญ่แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> เล่นจะโดนแล้ว
เลโดแล้ว
โอเคไป